คำสอน I have arrived I am home เป็นคำสอนที่เหมือนตราประทับของหมู่บ้านพลัมนะคะ เนื้อหาในคำสอนของหมู่บ้านพลัมหลวงปู่บอกว่าถ้าไม่มีเนื้อหาที่ มีความหมาย I have arrived I am home คือฉันได้กลับมาแล้ว ได้มาถึงบ้านแล้ว ก็จะไม่ใช่คำสอนของหมู่บ้านพลัมที่แท้จริง หลวงปู่เห็นความสำคัญของการที่เราจะฝึกให้เรามีความสามารถที่ จะกลับมา หมายถึงว่าเราน้อมใจกลับมาสู่กาย ในชีวิตประจำวันของเราเราวิ่งวุ่นอยู่เสมอ บางทีเราก็วิ่งทั้งกายและใจ บางครั้งกายเรากำลังนั่งทำงานอยู่แต่ใจเราวิ่งวุ่นไปที่อื่น คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้กังวลนะคะ มีความเครียดมีความหงุดหงิดมีความเศร้าโศกความไม่พอใจ ที่เราไม่สามารถที่จะ น้อมใจกลับมาสู่กายแล้วก็อยู่กับขณะนั้นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ I have arrived หมายถึงว่า ฉันได้กลับมาแล้ว แล้วก็กลับมาแล้วก็ได้มาถึงแล้ว คือ I am home ได้อยู่ที่บ้าน คำว่าบ้านนี้ก็เหมือนกับ เรือนใจของเราอะค่ะ จริงๆในใจของเราเขามีบ้านมีเรือนภาษาไทยเราจะเรียกว่าเรือนใจ ก็คือเวลาที่เราน้อม ใจของเรา กลับมาอยู่ตรงนี้ได้ กลับมาอยู่กับกายเราในขณะนี้ ตรงนั้นก็เหมือนกับบ้านที่แท้จริงนะคะ บ้านที่แท้จริงก็คือบ้านที่เรารู้สึกว่า กายและใจของเราได้เป็นหนึ่งเดียวกัน เรารู้สึกว่า เราได้เป็นเราอย่างที่เราเป็น บางทีเรานั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าใจเราคิดว่าโอ้ฉันไม่ชอบเลยฉันอยากเป็นแบบนู้นฉันอยากเป็นอย่างนี้ ฉันเห็นคนนั้นได้แบบนี้ฉันก็อยากได้บ้าง ฉันไม่มีความสุขกับสิ่งที่ฉันกำลังเป็นอยู่ตรงนี้ เพราะว่าจิตเราวิ่งวุ่นออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลา แต่พอเรา น้อมใจกลับมาสู่กายได้เราก็จะเจอบ้านที่แท้จริง เราถึงเรียกว่า I am home ฉันอยู่ที่บ้านแล้ว ในคำสอนนี้จริงๆก็คือคำสอนที่หลวงปู่ติชาทันหรือในแนววิถีหมู่บ้านพลัมของเราใช้ การตามลมหายใจอย่างมีสติค่ะ ใช้คำสอนของอานาปานสติสูตรและสติปัฏฐานสี่เป็นพื้นฐาน หายใจเข้าฉันกลับมาแล้ว หายใจออกฉันถึงแล้วฉันอยู่ที่บ้าน หายใจเข้าฉันกลับมาหายใจออก ฉันมาถึงแล้ว หายใจเข้าฉันถึงแล้วหายใจออกฉันอยู่ที่บ้าน เวลาที่เราตามลมหายใจแบบนี้ ความคิดต่างๆที่วุ่นวายอารมณ์ความรู้สึกต่างๆก็จะเบาบางสงบลง ถ้าเรา กำหนดจิตอยู่กับลมหายใจ ความคิดมันก็จะหยุดไปโดยปริยายค่ะแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกเรากลับมาอยู่กับตัวเราเองได้ เรากลับมาตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะได้ ภาวะที่เราอยู่ในปัจจุบันขณะ ทำให้เราได้ สัมผัสกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับตัวเราที่เป็นอยู่ในขณะนั้น เราอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างลึกซึ้งเราก็สามารถที่จะ มองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าที่เกิดมาแล้วในอดีตมองได้อย่างเข้าใจเพราะว่า ความที่เรามีลมหายใจเราอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มร้อย เราได้กลับมาอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มร้อยเราอยู่กับปัจจุบันขณะ มันเป็นภาวะที่ทำให้เรามีสติ ถ้าเราอยู่กับภาวะที่มีสติอย่างนั้นได้ต่อเนื่องมันก็คือภาวะที่เป็นสมาธิค่ะ ความที่มีสมาธิและสติ อย่างตั้งมั่นมันก็ทำให้เราเห็นต่างๆสิ่งต่างๆได้ชัดเจนอย่างที่เป็นอยู่เกิดเป็นความเข้าใจ หรือบางทีเราเรียกว่าปัญญารู้แจ้ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นในอดีต ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันขณะเราก็สามารถที่จะกลับไปมองมันด้วยภาวะของความมีสติมีสมาธิและเกิดความเข้าใจเป็นปัญญารู้แจ้งได้ หรือเรา อยากมองเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตที่เราจะต้องวางแผน ที่จะต้องคำนึงถึง เราก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะ กลับมาแล้วก็อยู่กับบ้านในปัจจุบันขณะบ้านในเรือนใจของเราอย่างแท้จริง เราก็จะสามารถเข้าใจ เงื่อนไขเหตุปัจจัยต่างๆที่อยู่ตรงนั้นที่จะทำให้เรา มองอยู่บนพื้นฐานของปัจจุบันขณะเพื่อที่จะเห็นอนาคตได้อย่างชัดเจน เราก็จะรู้ว่าเราจะ วางแผนยังไงเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรเราจะทำงานต่อไปอย่างไร อะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ แล้วเราเองกับคนรอบข้างกับทุกคนก็จะมีชีวิตที่มีความสุขได้อย่างแท้จริงค่ะ